สบายดีเนาะ มาพบกับ สองพ่อน้องมีนาคือเก่าพี่น้อง กับบรรยากาศเช้าๆพี่น้อง ตะเวนส่องแสง สวยงามคันซ้ายกว่านี้แดดพี่น้อง มื้อนี้เราก็ออกมาเบิ่งกะพี่น้อง ที่เราตกไว้เมื่อวาน เดี๋ยวไปเบิ่งกะเนาะ นี่กะเฮา เฮ้ยบ่แม่น อันนี้บ่ทันได้หว่านอันนี้ไถไว้ซื่อๆ เดี๋ยวเราออกมาหว่านมื้อนี้ พี่ตัวหว่านแล้ว ตัวนี้หว่านแล้วพี่น้อง หากหว่านเมื่อวานนี่ตัวนี้ บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้อง มันยาก มื้อนี้ก็สิบ่ได้ถ่ายอีกมื้อนี้ออกมาผู้เดียว ก็เลย ออกมาฮอดแล้วก็ถ่ายไว้ บัดตอนเฮาหว่านกะไถนาคาดนาเฮาสิบ่ได้ว่าบ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้อง ออกมาผู้เดียวมันถ่ายบ่ได้ ออกงอกเลยเด้อพี่น้อง ขาวๆ ซุ่มเข้าไปมันก็บ่เห็นเนาะ แต่มันออกงอกแล้วพี่น้องตั้งแล้ว เพราะว่าเขามัน แตกงอกแล้วเขาค่อยมามาหว่านนะพี่น้องมันเลยไว หว่านตอนเที่ยงเมื่อวานนี่ สองตาพี่น้อง วันนี้เขาจะได้เปล่งน้ำออกด้วยไอ้นี่ น้ำมันหลายโพด เดี๋ยวเขาสิบ่ออก โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวเรา พาย่างเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะ ตะเวนขึ้น จังว่าเราจังสิมา หว่านกะเนาะพี่น้อง หว่านกะแล้วเราก็ไปไถหุดต่อพี่น้อง ไถหุดนากันเพิ่นแล้ว แต่อยู่นี่แล้วแล้วพี่น้อง ยังแต่อยู่บ้านบัดนี้ อันนี้อยู่หน้าสางทูบเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งน้ำสางเก่าแก่เนาะพี่น้อง แต่เพิ่นบ่ได้ใช้แล้วแหละเพิ่นไปขุดหม้องใหม่แล้วหม้องที่ว่าให้ใช้ให้กินได้นะเพิ่นขุดใหม่พี่น้อง ตัวนี้เพิ่นบ่ให้ใช้แล้วไปเบิ่งสางทูบกันเนาะพี่น้อง <coughs> อันนี้คือน้องเก่าเนาะพี่น้อง น้องเก่าเพิ่นบึงเป็นบึงพี่น้องบึงเก่า มันตื้นแล้วพี่น้องเพิ่นก็เลยขุดใหม่คือกัน น้องนี่ขุดใหม่เดี๋ยวพาไปเบิ่งน้องใหม่พี่น้องอันนี้เขาสิบ่มีการตัดต่อนะพี่น้องเขาถ่ายรวบๆไปเลยเพราะเอาภาพไปตกกาพี่น้องมันสิแดดอันนี้น้องเก่าพี่น้องดอกบัวขาวงามๆพี่น้องอันนี้อู้ป่าป่าพี่น้องอันนี้คือได้น้ำเด้อพี่น้องเพิ่นได้น้ำจากน้ำสางน้ำสางทูบนี่เพิ่นได้ขึ้นไปใส่เบิดบ้านพี่น้องเบิดบ้านนาคำเลยนี่ใส่ใส่น้ำจากนี่เบิดบ้านเลยพี่น้องนี่เครื่องทำงานอยู่พี่น้องคือได้น้ำนี่มาหอดน้ำสางพี่น้องน้ำสางที่เพิ่นให้ใช้ให้กินแต่แต่กี้ก็กินเบิดบ้านอยู่นี่พี่น้องนี่คือสางทูบพี่น้องมีสองบ่อพี่น้องอันนี้บ่ออันนี้บ่อแรกน้ำเต็มพี่น้องเพิ่นบ่ได้เคาะบ่ได้ซาเพิ่นขุดใหม่เฮ็ดใหม่พี่น้องเพิ่นก็เลยปะอันเก่าเพราะมันดนแล้วนี่บ่อที่สองน้ำเต็มนี่พี่น้องอันนี้เพิ่นบ่อนี่นี่ที่มีหลายๆบ่อนี่เพิ่นคือเจาะรวมๆกันเลยก็ให้มันทั้งข้างล่างมันวิ่งหากันได้นะพี่น้องน้ำนะแล้วก็เพิ่นก็สูบขึ้นใส่อ่างใหญ่แล้วก็ใส่เบิดบ้านเลยพี่น้องใส่แทนน้ำประปานะพี่น้องว่าแล้วคล้ายๆน้ำประปานั่นแหละแต่เป็นน้ำสางพี่น้องใส่แทนน้ำประปาได้ เดี๋ยวเอาพาไปเบิ่ง น้องใหม่นะพี่น้องเพิ่นจกใหม่ หลายปีแล้วล่ะเฮาบ่ได้มา อืมพี่น้อง อ๋อเพิ่นจกใหม่ เพิ่นก็มาอาบอยู่นี่แหละพี่น้อง ผู้ใดอยู่ไร่อยู่นาก็อาบน้ำอยู่นี่แหละพี่น้อง บ่ได้ไปไส น้ำใสงาม เป็นน้ำสะอาดนะพี่น้องน้ำธรรมชาติ โอเคเนาะพี่น้อง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยพี่น้องพาไปหว่านก้าพี่น้องเอ้ย ออกมาผู้เดียว เข่าก็บ่ได้ถือยันหิวเข่า สายมาหิวเข่า เดี๋ยวก็พอสิขึ้น ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยพี่น้องสบายดี